แต่ที่ฝนตก ท่านเป็นคนที่เอาภาระอยู่ นะ เชิญคุณอารี
ดังๆ หน่อย ดังๆ
ตลอดเวลาข้าเจ้ารู้จักกับน้า ข้าเจ้าจะฮ้องว่าน้าทองสุขนะเจ้า น้าทองสุข เปิ้นจะอยู่คู่กับน้าสมศรีนะเจ้า บ่ว่าไปตี้ไหนนะเจ้า หนูมีความรู้สึกว่าหนูจะห่วงน้าสองคนนี้นะเจ้า และเวลาหนูไป ชมร. เมื่อใด หนูบ่เจอน้าทองสุข มักจะอวดหื้ออารีเสมอว่า อารี เดี๋ยวเนี้ยน้าเป๋นบรรพชนแล้วนะ ท่านจันทร์ก็หื้อน้าเป๋นบรรพชนแล้ว ท่านอาจ๋ารย์หนึ่งก็หื้อน้าเป๋นบรรพชนแล้ว อารีไป ชมร. เมื่อใด น้าก็จะอวดกำเนี้ยเจ้า อวดหื้ออารีว่า น้าได้เป๋นบรรพชน น้าจะบ่ไปไหน น้าจะอยู่ตี้ ชมร. เจ้า น้าบอกน้าบ่สบาย น้าไปอยู่ตี้บ้าน อารีไปเยี่ยมตี้บ้าน เปิ้นก็บอกว่าน้าบ่อยากอยู่บ้าน น้าอยากจะไป ชมร. เปิ้นบอกหื้ออารี แล้วอารีก็ไปหาน้าตี้บ้าน แล้วจู่ๆ วันนึ่ง น้องๆ ไปฮับน้าตี้บ้าน แล้วไปส่งโรงพยาบาล อารีก็ติดตามไปหาน้าตี้โรงพยาบาล ก็เห็นน้องเปิ้น น้องตี้ ชมร. ดูแลอยู่ หลังจากนั้นอารีก็ไปเจอน้าตี้ ชมร. ทุกครั้ง อารีรู้สึกว่าไป ชมร. อบอุ่นตี้เห็นน้าอยู่ตรงนั้น อารีจะบ่คุ้นชื่อ บ่คุ้นชื่อในแม่ ในชื่อของนี้ อารีจะเน้น จะจ๋ำชื่อว่าน้าทองสุขเนี่ยมาตลอด กับน้าสมศรี อารีจะรู้สึกว่าอารีอบอุ่นนะเจ้า สองคนนี้เปิ้นใจ๋ดี เปิ้นรู้สึกว่าเปิ้นจะกู้กั๋น บ่ว่าเฮาไปบ้านญาติ หรือว่าไปตี้ไหนนะเจ้า น้าก็จะอู้เสมอนะเจ้า ว่าน้าฝากบอกหื้ออารีเลยว่า น้าเป๋นบรรพชนนะเจ้า เต้าอี้เจ้า
สาธุ
ครับ